เดิน อ่ะผมยกนะ ดูดิ รอบแม่งมีมาเลยอะ คลิกแล้วติดอะโคตรแรงอะ สวัสดีครับผมอาร์ทอซิ่งอยากวิ่งคลิกนะครับ Swift หนึ่งจุดสอง นะฮะอยากแรงไปกว่านี้เราก็เลยจัดกล่องคันเร่งไฟฟ้า iFit ให้นะฮะซึ่งมีฟังก์ชันการเดินหอบดูเสียงอย่างต้นคลิปนะฮะคล้ายๆโรตารี่เลยนะฮะมันจูนได้นะฮะเป็นโหมดจอดแบบไว้โชว์เดินหอบนะครับแล้วก็มีโหมดสามเนี่ยเป็นโหมด high boost เราจูนด้วย โน้ตบุ๊กนะฮะให้ match เป็นคันต่อคันนะครับเพื่อให้รถเนี่ยมีกำลังรถทำมากทำน้อยนะฮะเพิ่มตรงไหนเพิ่มตรงนี้เพิ่มตรงนั้นเราเพิ่มจัดได้หมดเลยสำหรับรถแต่ละคันนะครับส่วนคันนี้เราจูนไว้แล้วโหมดสามเป็นโหมด high boost ขับสนุกติดเท้านะฮะโหมดหนึ่งใช้งานกำลังดีสนใจนะฮะคันเร่งไฟฟ้า iFit นะฮะ ห้าพันห้าร้อย บาทแต่แรงและขับดีมากมีฟังก์ชันเดินหอบอีกมาอาร์ทอซิ่งได้เลยขอบคุณครับ